การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัส สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินและกลั่นกรองตามเกณฑ์ วยี่สิบเอ็ด เพื่อขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางวรรณภา ศรีมันตะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี ดำรงตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ณ โรงเรียนบ้านคาละแมะ ตำบลคาละแมะ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ประวัติด้านการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านคาละแมะ ตำบลคาละแมะ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านคาละแมะ ตำบลคาละแมะ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ผลการปฏิบัติงาน ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูวรรณภา มีชั่วโมงการสอนตามตารางสอน จำนวน แปดร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมง มีชั่วโมงงานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน สองร้อยแปด ชั่วโมง มีชั่วโมงการมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง มีชั่วโมงงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อปีการศึกษา ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูวรรณภา มีชั่วโมงสอนตามตารางสอนจำนวน แปดร้อยสิบ ชั่วโมง มีชั่วโมงงานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า ชั่วโมง มีชั่วโมงการมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง มีชั่วโมงงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมงต่อปีการศึกษา ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ครูวรรณภา ศรีมันตะ ได้สร้างและพัฒนาหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โดยมีการประเมินหลักสูตร และตัวชี้วัดของทุกสาระการเรียนรู้ เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด โครงสร้างรายวิชา และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาสังคมศึกษา โดยใช้เทคนิคในการจัดการเรียนรู้ มีกิจกรรมที่สอดคล้องเหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา มีการจัดทำข้อสอบในแต่ละรายวิชา เพื่อการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่างเที่ยงตรง เหมาะสม และตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ อีกทั้ง ครูวรรณภา ศรีมันตะ ยังได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้สื่อประกอบการเรียน เรื่อง ประเทศเพื่อนบ้านของไทยที่อยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียน สำหรับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning และใช้สื่อประกอบการสอน เรื่องสถาบันทางสังคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อวิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนารูปแบบการสอน ให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ครูวรรณภาศรีมันตะได้บริหารจัดการชั้นเรียน โดยได้สำรวจความเห็นของนักเรียนในการจัดการชั้นเรียน มีการสร้างกฎ ระเบียบ และวิธีปฏิบัติในรายวิชาที่ได้รับผิดชอบ และในระดับชั้นที่ได้รับมอบหมายให้เป็นครูที่ปรึกษา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เอกสารประจำชั้นเรียน การบันทึกโฮมรูม บันทึกการให้คำปรึกษาต่างๆแก่นักเรียน มีการสร้างแบบวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน เอส ดี คิว และมีการเยี่ยมบ้านของนักเรียนในทุกปีการศึกษา อีกทั้งยังมีการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและส่งเสริมผู้เรียนในด้านต่างๆอีกด้วย ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ครูวรรณภาศรีมันตะได้เข้าร่วมการอบรม ประชุม และสัมมนา ทั้งภายในและนอกโรงเรียน มีการเข้าร่วมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมงต่อปีการศึกษา เพื่อร่วมมือกับคณะครูในการแก้ไข พัฒนา สนับสนุน และส่งเสริมผู้เรียน และกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ดำเนินไปอย่างเต็มศักยภาพ จนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูผู้มีความเสียสละ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับสมาคมครูศรีขอรภูมิ สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดี ผลงานคลิปกิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาการคิด เพื่อแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆของผู้เรียน ปัญญา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาแนวพุทธ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ ครูวรรณภาศรีมันตะ ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ได้ช่วยเหลือ พัฒนา สนับสนุน และส่งเสริมศิษย์ให้มีความรู้ ความสามารถ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินและให้คำแนะนำด้วยความเป็นกัลยาณมิตร ครูวรรณภาศรีมันตะขอน้อมรับทุกข้อคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ